ก็บ่ไปเลยเมื่อยแห้ง เมื่อยแห้งจนบ่อยากบินล่ะ ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้บ่าวนุพาพี่พาน้องไปต่อนกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ลูกพี่กับลูกน้องเพิ่นเปิดศึกอีกแล้วครับ คือคุยใส่กันหลายมื้อแล้วนะครับบักเสียงน้อยกับบัก15มันสินำกันนะครับลูกพี่กับลูกน้องเพิ่น เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าเซียนจ้ากับไอ้โลนนะครับไผสิมาน บ่าวนุกับนกไปนำครับ ลุ้นนำกันครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้องไอ้จ้ากับไอ้โลน ไปครับมื้อนี้ไปมอเตอร์ไซค์นะครับไปแถวบ้านนี่นะครับ แถวๆหน้าครับบ่าวนุไปพ้อหม่องไว้ ไปพี่น้องไป <laughs> เกือบแล้วพี่น้องเกือบแล้วเกือบทิมแขว <laughs> ไปพี่น้อง เซียนใหญ่เอาลูกพี่คือพายเพิ่นเลียดให้ลูกน้องบัดมื้อนี้โอ้คือแน่นอนแท้วะ <laughs> เออเอาสิเด้อแผลนี่นำเด้อคันผู้ใดได้นกแล้วผู้ใดบ่ได้พายเพิ่นเลียดกลับให้กันพร้อมเด้อยามมื้อแลง เออเอาเหลี่ยมนี่นำ <laughs> เออเอาเหลี่ยมนี่นำมันจังแน่นอน
เดี๋ยวบนเดี๋ยวบนเดี๋ยวบนนั่นมันนี่เดี๋ยวบนนั่นมันถึงแม่
เออถือสิละเออได้นี่แหละ เออ เบิ่งนี่แหละหุ่นแตกโคบๆไปหุ่น มาสิหน่อย
นกบินสุดยอดเลย
หลังจากที่ใส่นกแล้วได้พี่น้อง นกบ่าวนูก็อยู่ตรงนี้นะครับ นกไอโลนอยู่มุมนี้ครับ ซื้อกกสะแบงนะครับ ห้องนกไอ้จ้าอยู่ทางนี้นะครับ 1 ชั่วโมงผ่านไปครับ ยังบ่มีวี่แววว่าผู้ใดสิหมานนะพี่น้อง นกป่านี่หลายคักนะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่า เจ้ามาต่อดินครับต่อดินเนี่ยนะ เต็มเลยครับหม่องเขาเจ้าขุดไว้นะครับ ขุดเฮ็ดเนินไว้เฮ็ดนี่ ไอ้โลนอยู่ในป่าพุ่นนะครับ สิหมานบ่ลูกพี่กับลูกน้องเพิ่นผู้ใดสิได้เลี้ยงเบียร์เสียเบียร์กันมื้อนี้ บ่าวนูก็มีนกอยู่ไกลอยู่ครับ ใส่หึมๆนี่นะครับ บ่มีต้นไทร นกจับสูงทุกต้นเลยครับ บ่รู้ว่าสิลงมาต่ำๆบ่นะพี่น้อง รุ่นต่อไปแบบเมื่อยๆครับ รอพี่น้องรอครับ ตอนนี้นก ไอ้โล้นยังบ่ถือครับ ของไอ้จ้ายังบ่ถือแต่ของบ่าวนุ นกอยู่นำหั้นครับ ยังเหียกอยู่ เหียกจั่นเขาจั่นเขาได้พี่น้อง บ่รู้ว่านกมันอยู่ไกลหรืออยู่ไกลน่าจะอยู่นำต้นนั่นแหละครับ นกบ่ได้ออกโดน <laughs> บ่จวด คนเซียนจ้ามันก็นั่งโคโมอยู่ <laughs> นั่งโคโมคือ <laughs> เล่นโทรศัพท์ <laughs> ฮะ ไม่ใหญ่บ่ ไปใหญ่ใส่แถวๆไม่ ทางมันนอกโคตรครับว่า ไอ้จ้าว่าสิไปใหญ่นกว่าซั่นพี่น้อง มันบ่คือนะครับ นกบ่าวหนูคู่พี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้วครับ พี่น้อง เสียงหน่อยเอาต่ำลงมาเลยพี่น้อง ปัว ปัวเบิ่งมันอยู่ไกลนะครับ อานุใส่อยู่พุ่มหมกหวานี่ครับ ปัว ปัว ปัวปัวเรียบร้อย เดินโดนออกเที่ยวพี่น้องมันแล้วไปครับมัน ลืมของบ่ มันนะพี่น้อง น่าจะเป็นบักเสียงหน่อยครับ โอ้ ตัวแรกของปี67 จ้าเป็นใหญ่นกพอดีบ่าวนุ ถึก หมาน พี่ลูกน้องมันเดิมพันนะครับ แต่บ่าวนุบ่ได้เล่นนำเพิ่น เพิ่นเดิมพันเบียร์ว่าซั่น เบียร์ขวดหนึ่งกับสไปร์สองขวด <laughs> บ่าวนุหมานแล้ว ตับตับตับอยู่เลยพี่น้อง ว่ายางมาซ้ำนี่ก็เมื่อยเนาะ ดีใจดีใจพี่น้อง หมานแล้วครับ โอ้ ค้อนหมอได้บ่าวนุว่าค้อนนี่หมอ มันเรื่องมันถือกเลยเลยโมได้ ครับ พี่น้อง ตับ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 อยู่ครับ เดี๋ยวเอานกลงกันครับ เอาลงมาแล้วครับ นกลูกพี่น้อง เบิ่งขาครับ ขาเขาก็ขาวๆ นะครับ มีหน้าละแม่มันลงมาตาม มันก็หัดขันแท้เลย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มของปี67หลังจากที่บ่ได้ต่อโดนนะครับ ครับ บ่าวนุเอานกมาแอบพี่น้อง แอบกับทีมงานสายปีนเขาไอโรนไอจ้าครับ ไอโรนไอจ้าเพิ่นเอามาแข่งกันกินเบียร์ แต่บ่าวนุเอามาแอบนำ เทื่อมันมีแข่งนะครับ น่าจะมีแข่งเดือนหน้าพี่น้องบ่าวนุก็เลยเอานกมาแอบ แต่บ่าวนุบ่ได้เอานกไปนะครับเอานกไอโรนกับนกไอจ้าไปครับ บ่าวนุไปถ่าย YouTube อย่างเดียว มั่นใจนกไอโรนครับ สวยงามครับหนึ่งแต้ม <laughs> มันได้ปล่อยอยู่ ไป เอาบ่บินล่ะ บ่บินล่ะ ก็บ่ไปเลยเมื่อยแห้ง เมื่อยแห้งจนบ่อยากบินล่ะ แล้วบินบ่ทันเป็น บินบ่ทันเป็นก็ได้บ่นั้น บินตกแอบตกแอบอยู่ น้องก็อัน หัดบินมั้งพี่น้อง เอาหนูปล่อยเลยเด้บ่ไป ปล่อยก็ตกแอบตกแอบอยู่ เอา บ่ไปแล้วก็เอาไปเลี้ยง บ่ไปพี่น้อง ปล่อยมันแหละมันตกใจแห้ง เดี๋ยวเอาไปเลี้ยง เทื่อมันหมัน เทื่อมันเป็นตอนะพี่น้อง หนึ่งแต้มครับนกลูก ปล่อยบ่ไปก็ไปเลี้ยงตัว หนึ่งแต้มแต่ว่าเป็นนกลูกครับ ไปพี่น้อง ง่ายค้อนครับ เพื่อ มีเวลาอีกจักครึ่งชั่วโมง เพื่อมันหมาน ไปครับติดตามต่อไปพี่น้อง เอาพี่น้องไอ้โลนมาเลยนะครับไอ้โลนบ่หมานนะครับมันว่าเขาเรียกว่าไอ้โลน นกลูกมึงหันบ่าวนูเอามาไว้หัวเข่านึกว่ามัน <laughs> ที่ว่าบินพี่น้อง เอาให้โล้นเบิ่งว่าซั่นเอาให้โล้นเบิ่งว่าเอาบ่นี่ว่าซั่นบินไปย่ำโอ้ย หนีย่ำ
น่าจะดีเลย
โล้นว่าโอ้ยหามึงไงขี้ร้ายคักนะว่าซั่นเอ้าผู้หนึ่งปล่อยเนาะ ว่ามันบ่บินมันก็บินไปซ้ำ ที่ไหนได้มันเมื่อยพี่น้องมันบินมันตกใจมันเมื่อยอยู่ มันไอ้บ่าวหนุ่มมาว่างไว้หัวเข่าบักโดดหนึ่งกันไอ้โล้นมาตกตื่นไอ้โล้นไปอัดลาด ย่างแข็งเลยบินย่างแข็ง ตอนนี้นกกำลังเข้านกบ่าวนุนะครับค้อนที่สองนะครับพี่น้อง บักเสียงน้อยมันก็เอาลงมาแล้ว ไอ้เจ้าบอกว่าใหญ่หรือว่าลอยกลับเลยคือเดบ่รู้ บ่าวนุว่าเราน่าจะลอยกลับแล้วครับ แนวมาลุ้นนำกันครับ ว่าสิมานบ่เดี๋ยวไอ้โล้นจะเป็นตัวนกกินเบียร์ไอ้จ้าได้ครับมันถึกอีก <laughs> ไอ้น้องลุ้นนำกันครับโมงแล้วครับใกล้จะ6 โมงแล้วครับพี่น้อง ว่าไอ้จ้าลอยกลับแล้วบ่นั่นครับ
เอาหนูที่ว่ากูว่าหนูปอนหนูโอ้ยว่า
<laughs> ว่ายตัวหนึ่งมันบ่บินเนาะ
ปอนหนูกู
นกลูก <laughs> ไปจับเล่นอยู่มันบ่บินไหม มันเมื่อยมัน บานข่อยมาว่างไว้ตาข่อยบักโดนหนึ่งปล่อยเล่นเอาแย่กิน
ตัวบอกหนูมา
ไอ้โล้นย่างมาเท่านั้นล่ะไปแล้วล่ะ
ขาเลี้ยงเลยเนาะ
<laughs>
นี่บอกหนูมาจะโตเหมือนกัน นกอ่างก็เลยไม่ต้องได้เอาอยากได้หรอก เหี้ยกุ๊ก หมอยกูจะเนาะ สุดเด้อแต่ว่าเหี้ยกุ๊ก กูจะไปแก้มันต่อเดี๋ยว
มาเล่นน้ำเฮาซื่อๆบ่
แล้วก็แล้ว
เอาสรุปบ่มีผู้ใดเสียเบียร์ โอ้ยบ่มีผู้ใดถือกรงนกให้กันเลย หยังวะ
เสียเบียร์ปล่อยนก
<laughs> โอ้ยมันนกลูกมันบ่นี่ดอก
นู่บ้านนี้มันที่หลายลูกหลานไม่ถึง บ้านนี้คนนี้ นกเลี้ยวนี่ นกเลี้ยวนี่ก็ตัวนี้เลย โอ้เสียไหมลูกหลานแล้วนะ
บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้อง ใส่อยู่แถวบ้านนะครับบ่ได้ไปไกลนะครับ
เอามาแบบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปต่อไป
โอ้กดได้มันปานุ
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวนุขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ